ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเน้นย้ำกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายและนโยบายของรัฐบาลนะคะ เป็นการมอบหมายในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการและกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ ที่อาคารศรีราชาประชาคม นายวรจักรสถาพรพินโยในอำเภอศรีราชาได้เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการและกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบถึงมาตรการควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านในฐานะผู้ปกครองท้องที่ระดับตำบลหมู่บ้าน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการดูแลทุกสุขของราษฎรในท้องที่ดังนั้นเพื่อให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเกิดภาพลักษณ์ที่ดีเป็นที่พึ่งของประชาชนแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดี จึงให้อำเภอกำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านในการประพฤติตนการใช้อาวุธปืนในการปฏิบัติหน้าที่ เน้นย้ำการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านในการรักษาความสงบเรียบร้อย และหากปรากฏว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านประพฤติตนไม่ถูกต้องเหมาะสม ไม่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายนโยบายของรัฐบาล หรือกระทำตนเป็นผู้มีอิทธิพล ให้นายอำเภอพิจารณาตามมาตรการทางปกครองและวินัยทั้งนี้ให้อำเภอแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงหากพบว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านละเลยการปฏิบัติหน้าที่ แต่ยังไม่เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงนายอำเภอสามารถสั่งลงโทษวินัยอย่างไม่ร้ายแรงได้ ได้แก่การภาคทัณฑ์ตัดค่าตอบแทนและลดอันดับเงินเดือนไม่เกิน 1 อันดับ หากกรณีดังกล่าวเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงก็ให้นายอำเภอรายงานผู้ว่าราชการจังหวัดให้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบวินัยอย่างร้ายแรงนะคะหากผลการสอบสวนเนี่ยมีมูลความจริงสามารถลงโทษปลดออกหรือว่าไล่ออกจากตำแหน่งตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ค่ะ